บ่ต้องซื้อว่าอีเอ็มมัน มันมันได้แถมมาแล้วแบบสี่
ออกออกก่อนมันแถมอย่างมันก็
แต่ก็ว่าต้องห่วงทุกคน
โอ้ย
อ้าวถอยออกโบนัสถอยออกมันจะโดนมีดป้ากลัวโดนมีด
มามา
โอเคไหม
มามา
ถ้าอยากกินขอป้าป้าจะหยิบให้ป้ากลัวโดนมีด
ฮะ
นนอยู่ไหน
ผู้ยุเอื้อพ่อใหญ่ผมว่าเฮ้ย
ไป
พี่เอากระเป๋ามาอยู่บ่
โอเคไหมอย่าเข้าใกล้ป้าขอป้านะป้ากลัวโดนมีดไง เห็นไหมมีดมันยาวนี่ กลัวไหมเออนั่นแหละ ถ้าจะเอาขอป้านะ อีเอ็มไปตั้มอันนั้นถั่วเศร้าทองเนี่ยไปเป็นบาทในอีเบียเหรออีเบียบาทผู้เดียวกับพ่อทอ
ทำอะไรคะ
ไปตั้มไว้เลย
หอมเป๊ปซี่นะอันนี้
ตั้มเครื่องไว้เลย
มะนาวมีบอ
มึงน้ามีบ่ล่ะ
มันน่าย่ายเอามาอยู่แล้วเมื่อคืน อืม โอ้โอ้โอ้
เอาไปก่อน
ออกมาทำไมออกมาทำไม
ป้าจะทุบเลย
แต่เย็บงานอะไรไปแต่ละแต่
พี่เสือลงเขาว่างานอยู่บ้านนี่อย่างเนาะเขาเย็บเป้ได้หน่อยได้เงินดีกว่าตัวนี้อีกเขาบอก
บ่ไปเฮ็ดอะไรบ้านไหน
เออ บ้านนี่อย่างเนาะเขาหลงเหรอเขาบอกมา
อืมระวังเด้อระวังไม่ได้ถือ
หัวใหญ่
มันจะถือหยังก็ตัว แบบประกันมาประกันหยังน่ะ
อันนี้มันดูหัวใหญ่
เขาก็ยานแต่ตัวนี้มันเป็นของไฮเทคแหมพี่เสือลง
อย่างนี้
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นของไฮเทคแต่มันถูก แต่ว่าก็เงินเขาก็ช่วย
เออมึงก็เอาไป